มาครับมาครับ มีโยกครับมีโยกครับมีโยกครับโอ้โหกระพง
พงมาแล้วครับ
กระพงมาหนึ่งครับไอ้ยากระพงมาหนึ่งมาสองมาสอง
นี่ตัวใหญ่ปลานิล
โอ้อาพี่น้องสวัสดีครับผม
ปลานิล เห็นไหมเมื่อกี้
คลิปนี้พามาให้อาหารปลาครับพามาดูตัวปลาครับ อยู่ที่บ่อสุรินทร์ฟิชชิ่งนะครับ บ่อที่ตามหาผู้รับเหมานะโอ้โหปลานิลตัวใหญ่มาก ดูครับโอ้ยน้องโลครึ่งแล้วมั้งหนู
โลครึ่ง ใส่โลครึ่ง
ป๊อด มารอดูกันไปเรื่อยๆครับผม เป็นเวลาอาหารครับช่วงประมาณ สี่โมงเช้าครับสี่โมงครึ่งประมาณนี้ครับ นี่นี่ครับขึ้นมาใกล้ๆแล้วนี่ ดูตัวใหญ่ครับ
โลครึ่งเนาะไรมือ
ตัวนี้มันตัวใหญ่
อันนี้เฮียจะบอกไซส์ใหญ่ครับ
แต่ตะเพียนก็เยอะ
เห็นตะ ตะเพียนแวบๆนี่ครับพี่เกเป็นคน
แต่มันระแวงอ่ะ
ให้อาหารประจำครับนี่
มีกระพงมาไล่
โอ้ โอ้ ดูครับโอ้ยไซส์ใหญ่ครับ
มันขึ้นมาแต่มัน
มันขึ้นแบบระแวงครับเพราะว่ามันมีกระพงใหญ่ไล่ครับ โอ้ตะเพียนอู้ ใส่โลเลยครับ นี่ใส่ประมาณแปดขีดครับ เอารอเขาขึ้นมาเรื่อยๆครับ นู่นครับ ตะเพียนครับ กี่สามสี่ตัวนู้น เพียนตัวใหญ่ๆป๊าดพี่น้อง พงมันไล่ครับ วันนี้อากาศครึ้มๆครับ นี่พี่น้องตะเพียนมีแต่โอ้น่าจะไซโลเลยครับ โลโลกว่าก็มีครับตัวใหญ่ๆมาก นี่นี่นี่ตัวใหญ่ๆเริ่มมาแล้วครับ จะมีการเทสดูไซส์ปลาให้เห็นชัดๆนะครับ โอ้ปลานิลตัวใหญ่มากตัวนั้น ปากแดงๆตัวใหญ่ๆเพลิงยกคะแนนได้มวยนี่ โอ้นี่นี่ตัวตะเพียนครับ นี่ครับเดี๋ยวอู้ตัวปลานิลตัวใหญ่ครับ อันนี้คือปลาไซส์ใหญ่นะครับบอกเลยนิลตะเพียนไซส์ใหญ่ๆครับ เอาละครับ เรากำลังจะได้ดูตัวโอ้ยเพลิง นู่นนู่นมาแล้ว โอ้นู่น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  เรากำลังจะได้ดูไซส์ปลานะครับ รอสัญญาณเดี๋ยวรอมันมาก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้หมาเห่าเซียนแห แหนี่สงสัยจะหมาน แหดังครับหมาเห่า หมาเห่าปลาตื่นนะครับ รอดูสักแป๊บหนึ่งครับ เอาละครับตั้งท่าหูนู่นกระพงแล้วกระพงโอ้โอ้ยกระพง ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆ เอาละครับเตรียมตัวแล้วครับตัวใหญ่ๆเอาเพลิง เอาเลยถึงไม่นอถึงไม่นอ เออ เน็ตเน็ตยึดเลยยึดเลยเน็ตเออ เฮ้ย จอดอ่ะ เอาโอ้ยดูห่างน้ำห่างน้ำตรงนั้นอยู่นอกแหอู้ ปานถูกไว้ร้องทางดูน น้ำสองเม็ดพี่น้องสองเม็ดหน่อยๆนะครับ เม็ดแล้วครับเม็ดแล้วครับ มาจะมี กระพงทันไหมกระพงเมื่อกี้ปูดโอ้ดูครับไปทางนู้นแล้วตะเพียน เอา อยากดูไซส์ปลาครับ มาใกล้อีกแล้วอีกเรื่อง มาครับ เริ่มกินไปทั่วแล้วครับกิน ไปทั่วบ่อไปทางนู้น มีโยกไหมมีโยกไหม น้ำ ทันปลาไหมดอกพี่น้อง ปลามันระแวงปลา ปลากระพง บุ้ยปลาอะไรเขาๆตะเพียนหรือกระพงฮ่าฮ่า แล้ว ดูว่าทำไมตีนแหมาสู่โอ้ดูตะเพียนโอ้ น้อง พี่น้อง โลกว่าครับดูมือผมอ่ะแค่นี้เอง เอ้ยนี่ครับอู้ ยิ่งใหญ่กว่าเอาปลดปลดครับ ดูครับสองฝ่ามือพี่เพลิงเลยโอ้
สองฝ่ามือ
เอาเดี๋ยวไปดูทางนู้นบ้างครับ ทางนู้นน่าจะทันครับผม เพราะว่าปลามันระแวงนะครับแต่ว่าสายปลาดูครับ ขึ้นเต็มบ่อแล้ว
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากครับ มาดูทางพี่เนตรบ้างครับทันไหมนอทันไหมนอ มาครับมาครับ มีโยกครับมีโยกครับมีโยกครับโอ้โหกระพง
พงมาแล้วครับ
กระพงมาหนึ่งครับไอ้ยากระพงมาหนึ่งมาสองมาสองครับ มาโอ้กระพงตะเพียนโอ้ เอาพี่น้องมา
นินครับสายสองโล
อันนี้สองโลครับรุ่นนี้สองโลครับ เอา
พงด้วย
นินอยู่ผมอันนี้ครับโลสองได้อยู่ครับ กระพง
โอ้นี่สองโลกว่าอยู่นี่
พงสองตัว
โอ้ยสองกว่าเลยครับทุกอ้วนมากครับกลมบล็อกเลยพี่น้อง
เพียนอยู่
นี่ครับกระพงสองตัวไซส์อันนี้ไซส์
กระพงกระพง
ถึงโลไหมครับประมาณนี้มันมีเล็กมีใหญ่ครับ
น่าจะโลครึ่ง
อันอยู่ประมาณโลกว่าๆครับ
อ่ะปล่อยคืน
เอาอีโยนเบาๆแล้วเบาๆเด้อปลาใหญ่มาก <laughs> แล้วเอาใหม่ดิ โอ้ยเอาวางเบาๆวางเบาๆเดี๋ยว ดูเกล็ดก่อนวันนี้สิบหกด้วยคือหวยออก เดี๋ยวเจอเลข โอ้พี่น้องตัวใหญ่มาก นี่ครับ
ปลากระพง
กระพงนะครับอย่างที่บอกครับ
ตัวนี้เสียวนะนี่
อยู่ประมาณร่วมๆร้อยตัวครับประมาณ มีไซส์ตั้งแต่ประมาณนี้
ระวังเงี้ยงมันเด้อกระปุง
ใหญ่กว่านี้ครับ
ชมกล้วยนี่แหละ
ครับค่อยๆไหลมันไปก็ได้พี่ไปจับมันเงี้ยงมัน
มี
ตัวปลานิล
ปลานิลครับ สอง สองโล
สองโล
ใหญ่กว่าพี่เรื่องอีกเลย แล้วอุ้มดีๆอุ้มดีๆ
อุ้มถ่ายดู อุ้มถ่ายดู <laughs> โอ้ยระวัง
โอ้ยจับเบาๆ
เดี๋ยวจะตาย
นี่ครับปลาผมบอกว่าไซส์ใหญ่จริงๆครับ ไซส์นี้แหละครับผม
โลเจ็ดโล
โอ้พี่น้อง โลเจ็ดโลแปดอาจจะเตะสองก็ได้ของมันใหญ่มันอ้วน เออ
อ้วนแบบธรรมชาติด้วยไง
ครับ
ให้อาหารมันด้วย
เพราะว่า คือหนึ่งอ่ะอาหารเขามีอยู่แล้วครับค่อนข้างเยอะอาหารแบบธรรมชาติเนาะ อย่างที่บอกเฮียว่าปลาอยู่ประมาณตันหนึ่งครับมันก็จะมีนิลตะเพียนไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้แหละครับแล้วก็ กระพงนะครับไซส์ นะครับมีอย่างที่เห็นครับประมาณโลสองสองสองโลสามโลอ่า ก็คือนะครับบ่อประมาณสองไร่อันนี้ทีมงานกระจายเปรียดนี้มา test ปลาให้เราดูครับ ยอมนะครับยอมลงทุนมากครับเปียกเปิก
หยุดน้ำหมดเลย
เออ ดูเม็ดดูเม็ดครับ อ่ะก็ รอติดตามครับผมอันนี้พี่เพลิงเข้ามาดูมา test ดูปลาแล้วนะครับ ก็ ถ้าใครอยากจะมาดู มาสอบถามแต่คงไม่ได้ test นะครับ <laughs> เพราะ test เราเห็นตัวปลาแล้วถ้ามาดูบ่อมาดูอะไรก็ มาที่บ่อสุรินทร์ฟิชชิ่งได้ครับ มีเบอร์โทรอยู่ด้านหน้าครับ สอบถามหรือว่าเข้ามาดูบ่อดูเพื่อความมั่นใจแบบเออถ้าใครจัดใครลงอยากจะลงกับเขาอะไรก็ รอติดตามครับรอติดตาม ครับ โอเคพี่น้องคลิปนี้มาฝากกันแค่นี้แหละครับผม เอาละครับพี่น้องมีเพิ่มเติมนิดนึงครับพอดีสรุปวันลงได้พอดีเลยก็เลยอ่ะผมนำคลิปด้วยครับกับ
อ่า
ทีมงานกระจายเปรียดนะครับอ่ะพี่
นะครับสำหรับบ่อฟิชชิ่งสุรินทร์นะครับที่จะเปิดทำการลงในวันเสาร์นี้นะครับวันเสาร์ที่เจ็ดนะครับผม
อ่าเอาก่อนเลือกตั้งเนาะ
รับ ครับก่อนเลือกตั้งนะครับมาเอาปลาไปกินกันนะครับ
ครับผมนะก็
แล้วก็รับสี่สิบท่านนะครับท่านละพันห้านะครับผม
นะครับผม ปลาก็จะมีนิลตะเพียนกระพงอย่างที่เห็นครับอ่า
นิลตะเพียนครับปลากระพงนะครับที่เห็น
ปลาก็มีแต่ไซส์นั่นแหละครับไซส์ไซส์โลโลไซส์ใหญ่ๆกันนะ
นะครับ ใสสวยๆใสบิ๊ก ครับ
นะครับก็จับจองมาได้ครับพี่น้องตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะครับโทรสอบถามข้อมูลอะไรต่างๆนะครับกับทีมงานกระจายเปรียดครับพี่เพลิงโอเคครับผมกันเลยครับ
ครับผม